เป็นหัวหน้าสนสปจนครสวรรค์นะครับเราเคยได้ทำงานร่วมกันมา และบัดนี้ผมก็เกษียณแล้ว กลับมาอยู่บ้านเดิม และได้ทราบข่าวว่า ทาง สมาคมข้าราชการครูบำนาญ จะดำเนินการสร้างสำนักงานนะครับ โดยท่านผอ.ประเทือง เหมือนเตย ท่านกรุณาชี้แจงให้ผมทราบผมก็เลย ตั้งใจบริจาค ช่วยสมทบทุนในการสร้างสำนักงานครั้งนี้นะครับ หนึ่งหมื่น บาทนะครับและวันนี้ก็ เป็นเดือนวันเกิดของผมด้วย ทางป้าเยานะฮะรู้สึกป้าเยากับสมศักดิ์เนี่ยนะ เขาเป็นประชาสัมพันธ์ฝ่าย เขตหนึ่ง ได้ส่ง อวยพรไปให้ผมด้วยนะครับแล้วผมก็เลยขอมอบทำบุญ ในในวันเกิดอีกห้าร้อยบาทครับ ครับก็เลยถือโอกาสมอบให้กับ ท่านนายกสมาคมของเราเพื่อดำเนินการให้สำเร็จต่อไปให้ได้และก็ผมขอ ความกรุณานิดนึงว่าเราอยากจะเผยแพร่ข่าวนี้ บอกไปยังพวกสมาชิก ข้าราชการบำนาญทุกๆฝ่าย นะฮะทั่วๆไป ให้ช่วยกันมารวมตัวแล้วก็ช่วยกันสร้างสำนักงานให้เสร็จ นะครับเสียดายในวันที่ท่านสง่าคงสิบ ท่านประชุม สหกรณ์ครู ที่โรงแรมพิมาน นะครับเราไม่มีโอกาสได้ไปคุยกันตรงนั้น ตรงนี้ก็ขอฝากไว้ด้วยว่าน่าจะประชาสัมพันธ์ให้มากกว่านี้อีกนิดนึง ถ้าท่าน สง่าคงสิบ ท่านได้ช่วยกรุณาประสานงานข้าราชการบำนาญของเราได้เยอะกว่านี้ ท่านก็จะได้เป็นกรรมการสหกรณ์ต่อไปอีกนะ
เข้าใจไหมเข้าใจไหม
ครับ
อันนี้เป็นพรนะคุณเตรียมรับไว้เลยเป็นพร
ครับแล้วก็ขอกระซิบอีกนิดนึง การประชาสัมพันธ์นะครับ ข่าวไม่ค่อยจะถึง โดยเฉพาะของผม นอนนะฮะส่งไปที่บ้านเก่า ตอนนี้ผมย้ายบ้านใหม่แล้ว นะฮะ
ท่านท่านขอขอ
ได้ แจ้งสน. พะเยาแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวท่านสนสน
ได้แจ้งท่านประเทืองเหมือนเตยแล้ว
พะเยาท่านพะเยา
แต่ข่าวดันไปอยู่ในบ้านเก่ากว่าจะได้เกือบเลย
พะเยาพะเยาโทษที ขอขอที่อยู่ขอที่อยู่เขาจะต้อง
พอได้ปุ๊บผมดีใจที่ ที่ เขายังไม่ลืมพวกผม ก็เลยรีบมาวันนี้ครับครับวันนี้ก็ถือโอกาสขอมอบท่านทั้งสอง